ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ มีทองเรียกพี่สามราศี ชีวิตรุ่งเรือง มีทองคำใส่ รวยสนั่นหวั่นไหว มั่งคั่งร่ำรวย อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ราศีตุลนั้น ดวงการงานดี มีความมั่นคง ดวงหญิงจะเก่งและสามารถที่จะลุยได้อย่างเต็มที่ ตำแหน่งสูงขึ้นและโดดเด่น เป็นตัวสำคัญขององค์กร ส่วนใครที่เป็นผู้ชาย ช่วงนี้การงานจะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้ขยับขยายตำแหน่งเป็นหัวหน้างานอีกด้วยส่วนการเงินของชาวราศีนี้ โดยรวมการเงินดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เพราะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง จะสามารถหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ แถมยังได้เงินจากไอเดีย การเจรจา จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆ ที่จะได้รับเงินทองหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนดวงความรักนั้น คนโสดพบรักที่มาแบบด่วนๆ รักไวๆ พบคนที่เอาแต่ใจบ้าง แต่ก็จะสำเร็จสามารถจูนปรับกันได้ดี ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้จะต้องใจเย็นๆ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ดวงสุขภาพ แข็งแรง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้มีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่เข้มแข็งควรทำบุญตักบาตรโดยอาหารปรุงสุกใหม่และยารักษาโรค อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในราศีกัน การทำงานหนักให้รางวัลและจะได้รับสิ่งดีๆ จะมีรายได้ มีทรัพย์สินที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ผลกำไรจากการลงทุนจะเป็นผลดี แถมช่วงนี้มีโชคลาภ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจหรืองานใหม่ บางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เหมาะแก่การบริหารจัดการการงานที่ดี คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ ส่วนการเงิน การเงินดี มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้ผลกำไรจากการค้าการขายอีกด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้น จะโชคดี มีโชคลาภ มีการจับจ่ายใช้สอยที่คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม จะมีเงินใช้เพื่อความสุข เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ดวงความรักนั้น คนโสด ถึงเวลาออกจากเซฟโซน กล้าที่จะรักก็จะพบกับรักครั้งใหม่ ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้บรรยากาศรักจะดีขึ้น ดวงสุขภาพนั้นแข็งแรง เพราะคุณดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นอย่างดี เคล็ดลับเสริมดวง ดวงชะตา หากคุณนั้นมีสติคิดยับยั้ง ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆหมดสิ้น หมั่นทำบุญ เสริมสร้างบารมี ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทานให้กับผู้ยากไร้ จะส่งผลดีแก่คุณ สาม ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงชะตาทางด้านการงาน ถือว่าดีในทุกๆด้าน ทั้งงานประจำ หรือธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่ มีโอกาสพบกับความสำเร็จ มีข้อเสนอดีๆ หรือมีโอกาสใหม่ๆมาให้เลือก ถือได้ว่าหยิบจับทำการอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง แถมมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอีกด้วย การเงินของคุณในช่วงนี้การเงินดี มีโอกาสอู้ฟู่ รับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำ แถมจะมีโอกาสการทำมาค้าขาย ที่มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ดวงความรัก คนโสด จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ส่วนคนมีคู่แล้ว จะอาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน ด้านสุขภาพ แข็งแรง ถ้าป่วยจะดีขึ้นเคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อลดเคราะห์กรรม ด้วยการไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ และบริจาคโลงศพ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ